กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมดนัย มหิพันธ์เพื่อไทยอำนาจเจริญครับ ขอสไลด์ด้วยครับ ท่านประธานครับ กระทรวงศึกษาธิการปีนี้ได้งบประมาณลดลงจากปีที่แล้วที่จริงไม่อยากอภิปรายตัด เพราะว่าเห็นใจเนื่องจากว่าเป็นกระทรวงที่ต้องพัฒนาเด็กพัฒนาเยาวชน แต่ที่ผมได้อภิปรายไว้ในวาระแรกที่วาระรับหลักการในเรื่องของงบประมาณ งบดำเนินงานบางรายการที่มันปรากฏเกือบทุกปีแล้วก็มีการอภิปรายทุกปีว่าให้ตัดแล้วก็ให้ตอบว่านั่นคือค่าอะไร ขอสไลด์ด้วยครับทางฝ่ายโสดครับ ท่านประธานครับงบที่ผมพูดถึงนั่นก็คืองบค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติงานให้ราชการ งบตัวนี้เนี่ย ในกระทรวงศึกษาธิการตั้งไว้เกือบทุก ภารกิจ มากเกินไปแล้วตอบแทนใครขอสไลด์ต่อไปครับ ผมขอชี้ให้เห็นเป็น ลายตัวชี้วัด ตัวชี้วัดด้านผลผลิตนะครับ นโยบาย และ ด้านนโยบายและการศึกษานี่ก็ตั้งไว้สามล้านเห็นไหมไล่ลงมา เรื่องผู้บริหารการศึกษานอกระบบก็มีค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติงานราชการสองร้อยสิบเจ็ดล้านบาทกว่าๆรวมของสำนักปลัดกระทรวงนี่ครับ สองร้อยสามสิบสองล้านสี่แสนสี่หมื่นบาท อันนี้สำนักเดียว ต่อไปครับ สไลด์ต่อไปครับอันนี้โครงการครับ โครงการของ สำนักปลัดกระทรวงสองโครงการคือโครงการจัดการศึกษาจังหวัดชายแดนใต้เจ็ดแสนกว่าบาทโครงการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืนยี่สิบเจ็ดล้าน กว่าบาท นี่คือของ สำนักปลัดกระทรวงต่อไปไปดูที่สพทครับสพท ขอสไลด์ต่อไปครับสพทเนี่ยตัวชี้วัดประเภทโครงการครับท่านประธานครับ มีทั้งหมดอยู่เก้าโครงการที่มีค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติงานให้ราชการ โครงการที่น่าสนใจก็คือโครงการ ขับเคลื่อนการศึกษาพัฒนาการศึกษาที่ยั่งยืนมีค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติงานให้ราชการ สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดล้าน หกแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท รวมแล้วในตัวชี้วัดด้านโครงการเนี่ยมีค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติงานให้ราชการทั้งสิ้น สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ล้านบาทเศษ ท่านไปดูด้านผลผลิตครับ ผลผลิต ตัวชี้วัดด้านผลผลิตของสพทสไลด์ต่อไปครับ ตัวชี้วัดด้านผลผลิตครับท่านประธานครับท่านประธานลองดูว่า ด้านการศึกษาก่อนประถม หนึ่งล้าน ด้านการผู้จบการศึกษาภาคบังคับ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบสี่ ล้านครับ
ท่านท่านดนัยกรุณาอย่าย้อนไปมากนะครับเอาพอแต่สรุปสุบแล้วก็ลงประเด็น
ไม่ใช่ไม่ใช่ย้อนครับนี่คือปีนี้ครับนี่ผมไม่ได้ย้อนท่านประธาน
เข้าใจ เข้าใจแต่มันจะเป็นการอภิปรายวาระหนึ่งนะครับมันจะเป็นการอภิปรายวาระหนึ่ง
คือที่จัดปีนี้ผมชี้ให้เห็นว่า ท่านประธานครับ ผมชี้ให้ท่านเห็นว่าตั้งงบประมาณรายการนี้เนี่ยจ่ายให้ใคร ใครปฏิบัติงานให้ราชการ เป็นค่าตอบแทนใคร ขอสไลด์ต่อไปครับท่านประธานอย่าเพิ่งเบรกผมครับให้ท่านดูรายละเอียดก่อนครับคือผมตั้งคำถามไว้ตั้งแต่วาระแรกครับ ของอาชีวศึกษาครับท่านประธานของอาชีวศึกษาเนี่ยมีค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติงานราชการทั้งหมดหกร้อยสามสิบเก้าล้านบาทเศษ รวมทั้งหมดของกระทรวงศึกษาธิการ ในเรื่องของค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติงานราชการครับสไลด์สุดท้ายครับ ทั้งหมด หกพันเก้าร้อยสิบห้าล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท อันนี้คือค่าตอบแทนผู้ปฏิบัติงานให้ราชการ ค่าใช้จ่าย อย่างเดียว ในกระทรวงมันมากกว่างบประมาณของกระทรวงอีกหลายกระทรวงครับท่านประธาน ผมเรียนถามกรรมาธิการว่าท่านได้สอบถามกระทรวงศึกษาธิการไหมว่าเงินรายจ่ายตัวนี้เนี่ยจ่ายให้ใคร จ่ายยังไง หลักฐานการจ่ายอยู่ที่ไหน ท่านประธานครับ ท่านไม่คิดถึงเด็กที่จบการศึกษาที่ไม่มีงานทำเอาเงินเหล่านี้ไปจ้างเด็กเหล่านั้นมาสอนจะไม่ดีกว่าหรือครับ ทำไมจะต้องมาจ้างผู้ปฏิบัติงานให้ราชการนี่ผมไม่ทราบว่าคือใครถ้าเป็นเด็กที่จบการศึกษาโอเคครับผมเข้าใจผมพอจะตอบได้พอจะอนุโลมได้แต่ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นใครเพราะผมกลัวว่าจะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังการเบิกจ่ายทั้งหมดซึ่งเราไม่สามารถตรวจสอบได้ครับท่านประธานเพราะฉะนั้นผมฝากท่านประธานผ่านไปถึง ท่านคณะกรรมาธิการ และก็ฝากถึงท่านผู้บริหารกระทรวงครับซึ่งผมเสนอตัดไว้ที่หมวดนี้ สามพัน ล้านบาทครับขอบคุณครับท่านประธานครับ